เข้าใหม่หนึ่งคันนะ Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD Sportivo นะฮะคันนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับผมนะฮะเป็นรองแค่ขับ 4 Sigma 4 แค่นั้นเองนะครับ สวยมาก ๆ พี่ เลขไมล์เพียงแค่ 44,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ ถูกต้องตามอัตลักษณ์ของตัว TRD ทุกอย่างนะครับ เดี่ยวคมสันไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะฮะ เป็นตัว Black Top ด้วยนะ นี่ โอ้โห กิ๊บจริง ๆ อันนี้ 44,000 โลนะครับ ยังไม่ทันได้ช้ำเลยนะครับ เบาะ firm ๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปดูที่อื่นนะครับ มือ 2 รุ่นนี้เนี่ยถือเป็น rare item เลยนะครับ Limited Edition นะครับ ต้องหาเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับ เครื่องเสียง JBL พี่นะสวยจัดจริง ๆ เดิมๆนะฮะ ได้ของแต่งตัว TRD เท่านั้นนะครับนะตรงรุ่นนะฮะสปริงขดแดงนะนี่ช่วงล่าง Fortuner นะฮะแม็ก 20 นิ้ว ฝาท้ายเปิดไฟฟ้า สวยจัดออกห้างอยู่1.7 ล้านกลางๆนะฮะคันนี้นะครับเพชรยนต์ขายที่ราคา 939,000 บาทนะฮะนะครับรีบตัดสินใจนะ ช่วงนี้ธันวาคมนะครับ ภายในเดือนธันวามีดอกเบี้ยพิเศษ 1.29%ฮะ 1.99 ก็มีนะครับท้าชนป้ายแดงเลยนี่ เลขไมล์นะครับ สวยสดงดงามพี่นะพี่ดูสภาพ ภายในตกแต่งเป็นตัว TRD นะฮะนะครับคาร์บอน Kevlar มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเป็นตัว JBL ด้วยนะฮะใส่ของดีๆมาทั้งนั้นเลยคันนี้นะครับสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะ 939,000 บาทนะกดติดตามทักแชทฝากเบอร์ในช่องนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 44,000 โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะฮะ 2.8 นะฮะ TRD Sportivo นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะฮะเป็นรองแค่ขับ4แค่นั้นเองนะครับนะเป็นตัว Black Top ด้วยนะฮะขับ 2 นะฮะก็ราคาเนี่ยออกห้างตอนนั้นน่าจะ1.7 ล้านกลางๆนะครับนะ1ล้าน7กลางๆพี่จนขายอยู่แค่939,000 บาทนะครับถูกต้องตามอัตลักษณ์ของตัว TRD ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะช่วงล่างนะครับที่เป็นของตัว TRD แล้วก็สปริงขดแดงของ TRD ด้วยนะครับนะฮะสวยมากเลยพี่คันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะครับใครที่ไม่ต้องการตัวขับ 4 นะแต่ได้เครื่องแรงๆอย่าง 2.8 ลิตรนะฮะ177 แรงม้าพี่นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับในพื้นที่สูงนะหรือว่าใช้งานปกติทั่วไปนะครับ 2.8 ลิตรเอาอยู่นะครับ177 แรงม้านะสวยเลยพี่ดูภายในนะฮะนี่ภายในล้อนะสปริงขดแดงนะครับผมนะแล้วก็ช่วงล่างที่เป็นโช้คของตัว TRD นะครับล้อของตัว TRD ด้วยนะครับสวยสดงดงามพี่ใครหารุ่นนี้อยู่นะมาดูที่นี่ก่อนนะครับภายในก็จะตกแต่งเป็นตัวเบาะดำแดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์นะครับด้านหน้านี่นะ LED ครบ 5 เม็ดนะ สวยสดงดงาม แล้วก็ด้านหน้าสัญลักษณ์นะฮะลูกค้าเก่าใส่กระจังหน้าเป็นตัวแต่งของตัว TRD มาเลยนะครับ นะส่วนมากจะไม่ค่อยเจอนะครับกระจังนี้นะกระจังหน้าตัวนี้นะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้กันอยู่นะครับนะหลายๆคนก็มาแต่งใช้กันอยู่นะครับพอเป็นมือสองก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเบ้ารองมือจับอะไรอีกเพิ่มเติมนะฮะสวยพี่คันนี้ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับนะเหมาะกับการใช้งาน ชีวิตประจำวันนะครับพื้นที่สูงก็โอเค 2.8 เครื่อง 2.8 เอาอยู่นะครับเที่ยวภูเที่ยวดอยนะเอาอยู่พี่ขับ 2 เอาอยู่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับภายในเป็นเบาะดำแดงนะครับได้เดินสีแดงพี่นี่ ดำตัดแดงนะครับกระจกลงเป็นออโต้ทั้ง4บานพับกระจกฟ้าปรับกระจกฟ้านะครับนะ central lock มีมาให้เบาะปรับไฟฟ้านะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังและเครื่องลงปรับพนักพิงนะฮะแล้วก็ปีกเบาะนะฮะเสริมมาใหม่ให้นะครับผมนะสวยอยู่นะใช้ได้เลยนะใครที่ ดูในรูปแบบของตัว TRD นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Limited Edition นะครับต่อไปเป็น Rare Item แน่นอนนะครับเป็นรุ่นหายากแน่นอนพี่นะครับก็ซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับผมมีที่เป็น Sigma 4 อีก 1 คันนะครับ นะปี 19 เหมือนกันนะ Sigma 4 ปี 19.20 นะคันนี้หัวเกียร์ผ่านการใช้งานมาครับเดี๋ยวปรับแต่งให้ โหมดการขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ Traction Control Auto Start Stop มีมาให้นะเบรกมือเป็นแบบ นี่นะมีด้ายสีแดงด้วยนะครับ พวงมาลัยสวยนะฮะที่ผมปรับกล้องนิดนึงปุ๊บ ให้เห็นกันชัดๆนะฮะพวงมาลัยเป็นคาร์บอน Kevlar ด้วย นี่สวยเดิมพี่นะครับแล้วก็ หุ้มด้วยหนังนะฮะเดินด้ายสีแดง นะก็ กระชับมืออยู่นะครับกระชับมืออยู่ใช้ได้เลยนะครับปุ่มกดเป็น Push Start เป็นของตัว TRD ด้วยนะครับมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า ปึ๊บเจ้าของเดิมใส่ผ้ายางรองพื้นที่เป็น พรม diamond cut มานะครับ1 2 3อ่ะผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับกราฟิกขึ้นมาค่อนข้างสวยนะเป็น TRD Sportivo ด้วย นะแล้วก็เลขไมล์นะ 44,000 โลครับนะ ภายในจะเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆผ้า Kevlar นะครับผ้าคาร์บอนอยู่ข้างในนะสัญลักษณ์ตัว TRD ด้วยไฟโชว์อื่นไม่มีนะนอกจากไฟน้ำมันครับผมเนี่ยนอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติ ปกติรุ่นนี้จะไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้วนะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับเครื่องทนเกียร์ทนด้วยนะครับไม่จุกจิกนะแอร์นะฮะเป็นดิจิตอลนะฮะไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับปรับออโต้ได้นะแล้วก็ด้านล่างตกแต่งเป็นคาร์บอน Kevlar ด้วยพี่เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้เสริมแต่งมาจอนะฮะขนาด 7 นิ้วนะเป็น JBL ด้วยเครื่องเสียง JBL ครับผม ใต้กระจกบังลมหน้านะครับเป็น JBL นะฮะแล้วก็ Tweeter นะครับเป็น JBL นะข้างล่างนะครับอันนี้ได้เป็นลำโพงเดิมติดรถมา นี่นะฮะก็ขนาดครึ่งหน้าก็ให้มา 6 ตำแหน่งนะฮะ6 ตำแหน่ง รู้สึกคันนี้จะมี 9 ตำแหน่งนะตำแหน่งสุดท้ายจะอยู่ตรงแผงท้ายนะครับ นี่โอ้โหสวยกิ๊บตรงนี้สัญลักษณ์ตัว TRD นะครับเป็น cool box นะครับเป็น soft touch ด้วยนะครับด้านในสามารถ แช่ของเย็นๆได้นะครับรักษาความเย็นแล้วกัน นะตรงนี้มี SD card ให้นะครับมี SD card ให้มี map ให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อย1 2 3เชื่อมต่อ T-Connect ได้นะฮะโทนสีของเขาก็จะประมาณนี้นะครับกล้องถอยมุมมองเดียว นะฮะถือว่าให้มาก็โอเคอยู่นะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับด้านบนคอนโซลสวยนะครับนี่ด้านบน soft touch ด้วยนะฮะแผ่นสคบ 939,000 บาทนะครับปี 19 เลขไมล์ 44,000 โลพี่นะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะ 2.8 TRD Sportivo นะครับ นะไม่ใช่ Sigma 4นะครับบอกคุณข้างๆสภาพสวย นะ แน่นๆตึงๆ firm ๆนะฮะนะครับไม่ยับด้วยแล้วก็ด้านบนนะพลาสติกยังอยู่เลยนะครับมีกระจกให้มีไฟให้นะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นนะฮะ ไฟส่องแผนที่ นะฮะ วันนี้เหมือนกันนะไฟแต่งหน้า นะครับมีกระจกให้มีไฟให้แผงบังแดดนะครับก็ให้มาถือว่าค่อนข้างครบ นะกระจกข้างหลังนะฮะตัดแสงเป็นก้านโยกพี่แล้วก็มีบันทึกกล้องหน้าเดิมๆมาให้นะลูกค้าเก่าติดมานะครับจากศูนย์โตต้าเลยนะอันนี้เฉพาะครึ่งหน้านะเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของเดี๋ยวดูพวงมาลัยกันหน่อยพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับมี cruise control ให้ด้วย นี่แล้วก็เกียร์ paddle shift นะสามารถปรับเกียร์บวกลบตรงนี้ได้เลย นะมาดูกันต่อในส่วนของแถว2ครับรถครอบครัว7ที่นั่ง ต้องดูแถว2กันหน่อยแถว2นะ เบาะเป็น นี่ นะครับหนังดำแดงพี่ โอ้โหเดิมๆแน่นๆ firm ๆหลังคาสวย ไม่มียันไม่มีขลานะครับสภาพเดิมพี่ นะครับนี่เบาะภายในนะ เดิมๆครับด้านหลัง มีเชื่อมต่อในส่วนของ port ให้ นะครับแอร์อยู่ด้านบนนะครับอยู่หลังคานะแล้วก็ยาวถึงแถว3เลยนะครับ นี่ ใส่พรม diamond cut มาให้นะครับเจ้าของเดิม ดูแลดีนะครับแผงประตูก็สวยไม่มีช้ำเลยนะไปดูสภาพกระจกลงออโต้ด้วย นะได้เดิมสวยครับแผงประตูซีลกาวทั้งฝา นะครับกระจกเดิมโตต้านะฮะนะครับมาเดี๋ยวดูการเข้าสู่แถว3กัน1 2 3จังหวะเดียวขึ้นเลยนะฮะแถว3ครับพี่ดูนี่ นะเอาเบาะลงมาแล้วนะครับพี่ดูสภาพของเบาะ ไม่มีช้ำไม่มียับนะครับเบาะแถว3ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะแถว3ไม่ค่อยได้ใช้นี่อีกการหนึ่งพับอยู่ นะฮะ พรมไม่มีขาดนะ ได้สภาพสวย นะครับ skirt plate กับบันไดพี่ตรงนี้ TRD จะเป็นมีไฟนะฮะมีไฟกลางคืนจะเห็นชัดนะครับกับบันไดสวย ไม่มีหักไม่มีแตกนะ นะภายในสปริงขดแดงครับ นะล้อสวยมากพี่ TRD นะ20 นิ้ว นี่สภาพเดิมเลย นะครับเป็น Dunlop Grantek นะ265 50 20 นะครับอันนี้ถือเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ปีใหม่ๆขึ้นนะฮะน่าจะเป็นปี 24 25 แล้วกัน นะครับของเดิมน่าจะเป็นของเดิมติดรถนะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับเดี๋ยวผมปรับเบาะก่อนปึ๊บ ปรับเบาะง่ายๆนะครับ2จังหวะ ด้านบนหลังคา black top นะเดิมครับไม่มีฉีกไม่มีขาด เป็นสภาพเดิมสปอยเลอร์ ด้านหลังไฟเบรกด้วย3นะครับไฟท้ายเดิมเป็น LED ด้วยนะครับ สวยอยู่ นี่สัญลักษณ์ด้านหลัง TRD Sportivo นะแต่ไม่มี Sigma 4นะครับคันนี้เป็นแค่ขับ2แล้วก็เจ้าของเดิมใส่ในเรื่องของกาดนะฮะกันกระแทกมานะตรงขอบนะผมเนี่ยดูด้านท้ายหน่อยปึ๊บ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับด้านล่างเป็นยางอะไหล่ครับผมนี่ นะชัดๆเลยผมถ่ายในช่วงของตอนเย็นนะแดดมาพอดีพี่นะน็อตฝาท้ายเดิมนะไม่มีขยับนะไม่ดงไม่อ้างอยู่น็อตฝาท้ายเดิม นะแล้วก็กระบอกโช้คเป็นไฟฟ้านะฮะดันได้สุดกระบอกรางน้ำสวย นะครับจุดขึ้นลงจุดพักของพี่ 44,000 โลนะฮะยังไม่ทันได้ช้ำนะผมบอกเลยกันนี้ นะครับยังไม่ทันได้ช้ำนะฮะ สวยเบาะเดิมสวยเนี่ย นี่ดึงขึ้นมาง่ายๆฮะนะครับไม่ได้ยากเลย นะด้านบนฮะอย่างที่บอกนะลำโพงซับวูเฟอร์ด้านบน นี่สภาพเดิมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยมันจะส่องพื้นนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของตัว TRD นี่เห็นไหมตรงฝ่ามือผมนะสัญลักษณ์ของตัว TRD นะ นี่ชัดเจนแต่พอลงพื้นนะครับลงบนพื้นเนี่ยมันจะสวย นะฮะอันนี้ผมบอกว่าคันนี้เป็น TRD แท้ นะครับ Sportivo แท้นะสวยสดงดงามพี่ซีลกาวด้านหลังยังอยู่ครบนะครับ นะสวยเลยใครหารถนี้อยู่นะมาดูนี่ก่อนนะครับรถเดิมๆสภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับ เดิมๆสภาพนี้หายากแล้วนะครับ เบาะสวย นะฮะ พี่ดูสภาพแน่นๆ firm ๆเลยนะผมบอกเลย นะครับแน่นๆ firm ๆพี่นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของรุ่นที่เป็นตัว Legender ในอนาคตของปี 22 ที่เป็น 22 นะที่เป็น Legender นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยฮะ skirt plate ตรงนี้มีไฟนะ TRD นะครับผม นะไม่ช้ำเลยพี่ 44,000 โล นะครับพี่ดูสภาพโอ้โหพลาสติกยังเงาอยู่เลยนะ เบาะสวยครับสวยทุกตัวเลย เนี่ย skirt plate กับบันได นี่ โอ้โหกิ๊บจริงๆตรงนี้ด้วยนะครับแผงประตูนะฮะซีลกาวไม่อยู่ เต็มทั้งฝานะฮะ นะครับยางเสียงแน่นๆอยู่เชื่อมต่อสวยนะฮะเม็ดอาร์คครบ5เม็ด กระจกเดิมทุกบานนะเวทกงเวทการ์ดมีมาให้พี่ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะคันนี้นะครับเดิมๆเลยภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้กระจกบานหน้าเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่นะแสดงว่าเดิมสุดๆเลยคันนี้นะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มสีเท่ากันหมดทุกชิ้นนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ daytime running light ติดปกติไฟเลี้ยวไฟขอทางแล้วก็ตรง นี่สปอตไลท์นะครับผมถ่ายช่วงดงแดดมาพอดีพี่เนี่ย เดี๋ยว ขอเปิดไฟเลี้ยวไฟขอทางหน่อยมา ไม่ขยับรถแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะวางกล้องนะฮะ คันนี้ 2.8 ลิตรนะฮะรหัสเครื่องยนต์ 1GD นะฮะ 2 เดี๋ยวนะ 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะฮะ นะครับ ก็พละกำลังเหลือๆพี่ผมบอกเลยขับ 2 นะครับแม็ก 20 ด้วย นะสวยหล่อคันนี้ นี่ของเครื่องเดิมนะฮะเสียงเครื่องยนต์แน่นๆ firm ๆคานบนหม้อน้ำเดิมมา เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ นี่แสงแดดมาพอดีเลยพี่ฮะชัดๆนะฮะ ดูคานบนหม้อน้ำครับ เดี๋ยวขยาย นี่ชัดๆนะ มีการละลายนะฮะมีการ ถลอกนะของคานบนหม้อน้ำอยู่นะครับอย่างนี้เดิม อย่างนี้คือเดิมนะครับสัญลักษณ์ตัว L นะมันจะถลอกมันจะเสียดสีกับตัวนี้นี่ นะ ยางกันฝุ่นนะฮะนะครับตัวนี้นะฮะถ้าเจอแบบนี้คือเดิมพี่นะครับแต่ถ้าเจอคานที่แบบสวยๆมาเลยนะครับขาวใสมาเลยนะครับเดินออกจากร้านได้เลยพี่ <laughs> อย่างนั้นนะโดนหน้ามาแน่นอนนะเปลี่ยนคานไร้คานมาใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ แผ่นเพจครับ ขยายให้ดูปุ๊บ ขยายดูนี่ 1GD นะฮะ ปี 2019 นะครับผม นะชัดเจนคันนี้ มา ดูกันต่อนะเครื่องยนต์นะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะฮะ1 GD นะ 2.8 ลิตรนะครับ ประเก็นฝาวาล์ว สวยๆแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มพี่เดี๋ยวล่างเป็นเทอร์โบนะฮะแล้วก็รอยเสียยิงลงข้างล่าง เสียงแน่นมากเลยนะเสียงแน่นมาก ฝากระโปรงสวยสิงกาวในฝา นะฮะ นี่ที่ดูสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะ เม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่นะครับ ฝั่งนี้น็อตฝาเดิม นะฮะ น้ำมันเบรกนะฮะ กรองอากาศนะฮะถังพักน้ำ อยู่ในระดับนะฮะถังพักน้ำอยู่ในระดับนะ S นะครับน้ำมัน power นะครับกรองโซล่าครับ นะดูควันหน่อยมีไหม มีควันไหม ดูชัดๆพี่ โอ้โหกิ๊บจริงๆเครื่องแน่น ไม่หลวมนะเครื่องแน่นอยู่นะคันนี้นะครับ นะ Toyota Fortuner 2.8 นะฮะตัวนี้เป็น TRD Sportivo นะฮะเป็นตัวขับ2นะครับไม่ใช่ Sigma 4 นะครับออกห้างมัน1.7 ล้านกลางๆนะฮะเป็นยนต์ขายอยู่ 939,000 บาทนะครับนะสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะครับสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มโดยเฉพาะช่วงนี้มีโปรโมชั่นที่เป็นดอกเบี้ย 1.29 อยู่นะครับนะภายในเดือนธันวาคมนะครับนะเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมโทรหาผมได้เลยนะฮะ 0932699898 นะเบอร์ผมแล้วก็ช่องทางของ Line แอดนะครับ @66BBB นะฮะแคปรูปและส่งรูปมาทาง Line แอดได้เลยผมมีน้องช่วยกันตอบอยู่นะครับ @66 62 ตัว B 3 ตัวครับนะช่วยกันตอบ โอเคไว้ประมาณนี้นะฮะให้ไวแล้วกันนะดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ129 1.99 นะครับนะจริงๆมีเฉพาะป้ายแดงเท่านั้นนะแต่มือ2ให้มาแล้วครับผมเฉพาะที่พี่จนที่เดียวพี่นะครับโอเคลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ